สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับ Teacher จอยในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ Teacher จอยจะพาเด็กๆไปอ่านดรุณบทที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ พร้อมแล้วไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ
อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ออ่างนำมีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยากจำเอาไว้มีอยู่สี่คำ อย่าอยู่อย่างอยาก อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว หนึ่งออ่าง สองหอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
ให้เด็กๆหยิบหนังสือดรุณศึกษาขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ สี่สิบสาม นะคะ บทที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆชี้และอ่านตามค่ะ บทบท ทอีทีไม้เอกที่ บทที่ ยี่สิบสาม อักษรต่ำที่มีตัวหอหีบนำหน้า ตัวหอหีบนำหน้าตัวยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน บรรทัดต่อไปนะคะ หอมออหมอ หอนออาหนา หอมออีหมี หอมออีหมีไม่เอกมี หอมออาหมา หอมออหมอไม่โทหม้อ หอนออีหนี หอลออหลอไม่เอกหล่อ หอนออาหนาไม่โทหน้า หอมออูหมู หอรออืออหรือ ไม้มาลัยหอมอไหม หอมอหมูไม่เอกหมู่ หอวออีหวี ไม้ม้วนหอมอไหมไม่เอกใหม่ หอนออูหนู หอยออาหยาไม่โทย่า อยอาหยาไม่เอกยา อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ ต่อไปนะคะเราจะมาอ่านคำสองพยางค์นะคะ ชี้และอ่านตามค่ะ ไม้มาลัยปอไป ไม้มาลัยหอนอไหน ไปไหน บออุบุ หอรออีหรีไม่เอกรี บุรี ตออาตา เอหอลอเหลไม่เอกเหล ตาเหล หอมออูหมู ปออาปาไม่เอกป่า หมูป่า หอวออีหวี หอไม่หันอากาศวอหัว หวี หัว หอนออีหนี ไม้มาลัยปอไป หนีไป บรรทัดต่อไปนะคะ ผออูผูไม่โทผู้ ไม่ม้วนหอยอใหญ่ไม่เอกใหญ่ ผู้ใหญ่ หอนออหน่อไม่เอกหน่อ ไม้มาลัยมอไม้ไม่โทไม้ หน่อไม้ หอไม่หันอากาศวอหัว หอนออาหนาไม่โทหน้า หัวหน้า กออกอ หอยออาหยาไม่โทย่า กอย่า ไม้มาลัยฟอไฟ ไม้มาลัยหอมอไหมไม่โทไม่ ไฟไหม้ ไม้มาลัยมอไม้ไม่เอกไม่ ไม้มาลัยหอวอไหว ไม่ไหว ต่อไปนะคะเราจะมาอ่านคำที่ให้เป็นประโยคนะคะ ชี้และอ่านตามค่ะ ดออีดี หอมออีหมี ดออีดี งออูงู หอมออหมอ เอขออาเขา เอออาเอา มออามา ทออำทำ ยออายา ดีหมีดีงู หมอเขาเอามาทำยา บรรทัดต่อไปนะคะ สออูสูไม่โทสู้ หอมออาหมา กอไม่เตะคูก็ไม่ม้วนหอไหไม่โทให้ ถออืออถือ ไม้มาลัยมอไม้ไม่โทไม้ ขีดข้างหลังคำว่าไม้ค่ะ สู้หมาก็ให้ถือไม้ สออูสูไม่โทสู้ ไม้มาลัยฟอไฟ กอไม่เตะคูก็ไม่ม้วนหอไหไม่โทให้ ถออืออถือ นออำนำไม่โทน้ำ สู้ไฟก็ให้ถือน้ำ ผออูผูไม่โทผู้ ไม่ม้วนหอยอใหญ่ไม่เอกใหญ่ วออาวาไม่เอกว่า กอไม่เตะคูก็ไม่ม้วนหอไหไม่โทให้ เอชออืออเชือไม่เอกเชื่อ ถออืออถือ ผู้ใหญ่ว่าก็ให้เชื่อถือ บรรทัดต่อไปค่ะ หอไม่หันอากาศวอหัว หอนออาหนาไม่โทหน้า ดออุดุ เอรออาเรา อยอาหยาไม่เอกหยา ทออทอไม่โทท้อ ขีดข้างหลังคำว่าท้อค่ะ หัวหน้าดุเราอย่าท้อ ถออาถาไม่โทท่า เอขออาเขา ยออยอ เอรออาเรา อยอาหยาไม่เอกยา เอชออืออเชือไม่เอกเชื่อ ถ้าเขายอเราอย่าเชื่อ บรรทัดสุดท้ายนะคะ ทออีทีไม่เอกที่ นออานา กอไม่เตะคูก็ มออีมี หอยออาหยาไม่โทย่า ขีดข้างหลังคำว่าย่าค่ะ ที่นาก็มีหญ้า ทออีทีไม่เอกที่ ปออาปาไม่เอกป่า กอไม่เตะคูก็ มออีมี หอมออูหมูไม่เอกหมู่ ไม้มาลัยมอไม้ไม่โทไม้ ที่ป่าก็มีหมู่ไม้
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับคำที่มีหอนำนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ teacher อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะหมั่นอ่านทบทวนดรุณทุกวันนะคะ เด็กจะได้อ่านเก่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ